อันธพาลครองเมืองนั่นเอง <laughs> สองสี่เก้าเก้า
ฮะ ช่วง สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมืองบอก
อืม ใช่
มันก็ว่าอันธพาลของเมืองมันเป็นจังไง
สองสี่เก้าเก้า มันเป็นยุคที่แบบนักเลงเยอะสมัยนั้นนะ
แถวเนี้ยเหรอ
อ่าทุกที่แบบมันเป็นยุคที่การปกครองมันยังแบบ เพิ่งเปลี่ยนแปลงยังไม่นานยังไม่นิ่งเออ
การปกครองมันยังไม่ ยังไม่นิ่ง
เออยังไม่มีใครเชื่ออยากฟังใครอะไรมั้ง
ก็ เขาส่งเขาส่งมาไง
อืม
สองสี่เก้าเก้าเดี๋ยวนะปีนี้พศหกหกหกเอ้ยหกห้า
หกห้า
อ้าว
สองห้าหกห้า
พอฟื้นก็หกสิบหกเหรอปีนี้เหรอ อ้าว
แต่ฉันเกิดก่อนเขา
อืม
อ้าว
ฉันเกิดเดือนมกรา
เด็ก
แม่คำใสกินเด็ก เอา
เออโอ้ยอย่าพูดเด็กมากินฉัน
ฮะ
ว้า
แม่คำใสกินเด็กเหรอ
เออเพราะว่าฉันไม่ได้
สรุปสรุปแม่ก็แม่คำใสแก่กว่าป้าฟื้น
แกเดือน
เดือนค่ะเพราะว่าป้าคำใสมกรา
แก่เดือนหนึ่ง
เกิดมกรา
อืม
จ้ะ
พอฟื้นเกิดเดือนอันนี้เมษาอ๋อ
เมษา แห้ง
อืม
สี่เดือน
แล้ง
สี่เดือน
ฉันนี่สนุกกินเลยเพราะว่าข้าวก็ขึ้นแล้วแล้วฉันไม่ทำอะไรเลย
อ๋อ
แม่ฉันให้มา
อืม อายุเยอะกว่าป้าฟื้นสี่เดือน บอก
อืม
สี่เดือน
อันนี้ก็ทำยังไงเนี่ยทีนี้อันนี้หลังจากบัตรใส่บาตรแล้ว
จะกรวดน้ำ
จะกวดน้ำ
อ๋อ
<coughs> ให้
ให้คนนั้น
เปรตหรือ
อืมอืมสัมภเวสี
อะไรต่างๆที่ ที่ไม่มีสารนะคะ
อืมอืมอืม
อืม
เราก็สงสารก็เผื่อแผ่ไปให้ทุกคน
อ
อืม
ก็อย่ามาวุ่นวายตรงนี้
ืม อืม
อืม
ได้แล้วก็กลับบ้านไปซะ
อืม
นะ
อืม
อืม
จะบอกให้
อืม อืม
อืม
เดี๋ยวมันเงียบเกินไป เอฟ ซี งง
<laughs> นึกว่าปิดเสียงสิ
อืม
<laughs> ต้องมีอื่นด้วย
สาธุขอให้บุญหนุนนำนะคะ
อ่ะหยาดน้ำให้กับ
ด้วยเถินนะคะสาธุสาธุออกเสียงแล้วออกไม่ได้หรอกหันใจแรงแรงเหมือนท่อไอเสียเลยนะ
อืม
อืม
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใครจะว่ายังไงก็ช่าง
อืม
อืม
เราทำถูกแล้วเราไม่ได้ไปอยู่
ยกมือสาธุให้
ใน ในหัวใจใครอยู่ในหัวใจ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนเท่านั้นเนาะ
ครับ
อืม
ที่เขารักเราเราก็รักเขา
อืม
ถ้าเขาไม่รักเราเราอย่าสายตามองนะคะ
ครับผม
อืม
เนาะ
อืม
เหมือนป้าคำใสนี่เกิดมาว่าจะจะอยู่กับผู้หญิงคนนั้นไปตลอดแต่ว่าบังเอิญ หมวดฟื้นมากินฉันฉันก็เลยกินหมวดฟื้นค่ะ จำไว้
<laughs> นี่เราไปเรื่องอะไรกันเนี่ย ตอนแรกแม่คำใสชอบผู้หญิงด้วยกัน
อืม จ้ะ
โอ
แล้ว แล้วฉันก็สร้างบ้านให้เขาด้วยนะเดี๋ยวนี้เขา
้
เพราะว่า
ไม่ได้แต่งงานนะ
เพราะว่าอะไรเพราะน่าจะเป็นเพราะพี่น้องเป็น
ไม่ แบบว่าพี่พี่น้องนี่ไม่เหมือนพี่สาวน่ะฉันมีพี่สาวเยอะนะผู้ผู้ชายนี่
อ่าอ่า อืม
ฉันน่ะเป็นคนที่เก้าสุดท้องที่เขาโตใหญ่กันหมดแล้วเหมือนลาล่านี่แหละ
อืม อืม
เป็นลูกคนเล็กคนสุดท้องคนที่เก้า
เออเป็นลูกคนเล็กคนสุดท้าย ที่นี้เห็นพี่เขยพี่สาวทะเลาะกันบ่อยเลย
อืม
อืม
ก็เลยเบื่อตรงนั้นก็เลยบอกว่า เอ๊ะ ผู้ชายนี่มันยังไงวะ
อืม
เกลียดมันดีกว่าก็เลยไป
อืม <chuckles>
ก็ก็อย่างว่าล่ะไป ไปงานไปการแต่ป้าคำใสขยันหาเงินนะ ไปออกงานนี้ป้าคำใสจะเป็นหัวโจกเพื่อน ผู้หญิงมานี่หมดนะคะ
อืม
ฉันเลี้ยงเอง ได้เงินน่ะห้าสิบบาทนี่เยอะนะตอนนั้นน่ะ
สมัยก่อน
อืม
เออ ซื้อนี่ทีละสลึงนะคะแจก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 กันก่อนแล้วก็ไปเป็นกลุ่ม
อื
อืม
ถ้าใครรังแกป้าคำใสเหยียบหมด
ม
อืม
นะคะ ก็ตอนนั้นเราไปงานไหน
อืม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่เนี่ย
ก็
ไปทำบ้านให้เขาด้วยเหรอ
โอ้ทำบ้านให้เขาด้วย
โอ้โห สายเปย์
แม่เสียอายุสิบห้าปีนะคะ ก็อยู่กับพี่สาว แล้วก็เราก็บอกว่าเราจะยืนให้ได้
อืม
อืม
ไม่เหมือนพี่สาวพี่ชายนะคะ ก็จะยืนด้วยลำแข้งแล้วก็มีคนถูกใจรู้ใจกันไปหมดนะคะ ผู้หญิงคนนั้นก็เลยไปสาบานกันอยู่ที่ถ้ำผาแอกว่าถ้าแต่งงานถ้าเขาแต่งก่อน ป้าคำใสก็ยอมรับได้ผู้ชายคนนั้นเราจะอยู่ด้วยกันนะคะ
อืม
ที่นี้ป้าคำใสแต่งก่อนแล้วไปถามเขาสามีป้าคำใสบอกว่าไม่เอา
อืม
ก็เลยเสียใจมากก็เลย คือสะสมเงินไว้หนึ่งก้อน ก็โยนให้เขาสร้างบ้านนะคะ
อืม
เดี๋ยวนี้ก็เราก็รู้ใจกันนะคะ คือเดือดร้อนอะไรฉันก็ไปปรึกษาเขา เขาเดือดร้อนอะไรเขาก็มาปรึกษาฉัน
อืม ก็คือตอนนี้
ก็ฉันก็ส่งให้เขาเดือนละสามพันอยู่นะคะ
ตอนเนี้ยนะ
จ้ะ